โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละแบนละวันละกัก เลยนาละโซดา
พ่อ
นั้นไม่ต้องอะไรดาว
เดี๋ยวโอ้ยไปใหญ่แล้ว
ไหม
ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ้าก็พ่อเคยได้ยินกองเชียร์รำวงมาร้องกันนะ
เออเหอวันละกักวันละแบนโซดาไม่ต้องก็เมาตาปริบเลยที่พ่อ
แล้วมันร้องไงแล้ว
ผมร้องอย่างนี้
เอ้า
ฟังนะพ่อ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาคอสั่ง เอก เอก
พักเลยพักเลยพัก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 
อะไรแล้วพ่อ
ถ้าอย่างนี้สบายมาก ถ้าอย่างกิ้งก่ากิ้งกือพ่อร้องไม่ได้อะ ถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลย
เอาตามสบายเลยพ่อ
เอาสไตล์พ่อแล้วกันนะ
จ้ะ
เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร เอ่ยและปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม
พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมาต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมนาพอกพรรษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพิรมนะว่าครองรักกันเนี่ย
อันบวชหัวใจ
พ่อ ปวดท้องเหรอ
อะไรอีกแล้ว
ปวดท้องแล้วลืมเนื้อละเนี่ย
ปะโทกำลังใส่อารมณ์
ขลางก็จน
นี่มันเอกลักษณ์
อ๋อเอกลักษณ์พ้องอ่ะอ๋อแล้วก็ปวดท้องอ่ะเด็ก
ได้ปวด
ขลางนาน
อันบวชหัวใจ ไม่วายคิดละยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่งหัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกาย
น้องจงรัก จริงนะเหมือนดังวาจาอย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะน่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวว่ามัน
โอ้ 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 ยทุกวันกลัวชายจะหักตัดรอนว่ากิ่งรักพี่จะกล่อน ขาดสะบันกลัวรักจะล้มเพราะลมชายผ่านร่วงโรยแหลกลาน ด้วยคำลวง
ไม่ซื้อกระเซ้าอยู่เย้า ถ้ายิกพูดหยอกแก้มหยิก
ถ้าพ่อแม่ได้อุ้มไตรเหมือนได้โชว์ดีใจโอ้ลูกโตได้บวชเรียน
เสียงหมอขวัญดังกังวาน เออ เสียงหมอขวัญยังกังวานหวีดในหูว่าเจ้าหนูดูดนมแม่เจ็บดังเสียนพอตั้งคลั้นใจแม่สั่นจนอาเจียนพ่อก็เพียรหายามาบำรุง
ค่าน้ำนมแต่ละหยดที่แม่กลั่น ลูกสงสารพระคุณท่านปานเข้าสูงเสียงโห่ร้องกองเพราะเกาะกันนุงทั้งเพื่อนฝูงเกาะนาคอยากได้บุญ
แม่แกนั่งดีใจเหมือนได้แก้วพอบวชแล้วพ่อก็ยิ้มเหมือนท่านคุณ ปลื้มยิ่งนักปลื้มกุศลในผลบุญ ฉันก็อุ่นด้วยผ้าเหลืองของพระองค์
ใจฉันมั่นแทนคุณให้พ่อแม่ แล้วก็แผ่กรวดน้ำตามคำทรง บิณฑบาตโปรดสัตว์เหมือน